คำว่ายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหม
อะไรก็ไม่รู้เปิดอะไรวะ ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวปัดโดนเลยกระดานอะไรเอาไปเก็บกลางคืนก็ต้องไปล่าท้าผีอีก อะไรก็ไม่รู้ เราต้องจริงจังเลย เต็นท์มันมาได้ยังไง ฉันไม่ได้ เอามานะ ไม่ เต็นท์มันมาได้ยังไง ไม่ ไม่มือใครเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่ากัดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย มันมาทำไม ฉันจะเข้าไปดูนะ เนี่ย ใครก็ไม่รู้อย่ามาแล้ว กัดเลยดีดีดี ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รอดแน่แน่ๆเอ๊ะนั่นใครน่ะเดินผ่านเราไปแวบๆ ค่ะ มันจะเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ รออีกนานเท่าไหร่นะ เราจะรักกันเยอะไหมมั้ง คำพูดมันแปลกๆเนี่ย เฮ้ย ฉันปวดเองแหละ ว้ายอย่านะ ฉันไม่เคยนะถ้าตามมีจี้หนูจะจี้อีกนานเท่าไหร่นะ ให้มันขึ้นลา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  จิปิจิปิจับปะจับปะจุบิจุบิจับปะจับปะ จุจีเลย